ไข่นกกระทาค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายขอให้ทุกคนมีความสุข คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนานะคะ วันนี้ยายอยากกินไข่นกกระทา เนี่ยลืมชื่อ อยากกินไข่นกกระทา ยายก็ต้องมานั่งทำเองอีกล่ะค่ะ ยายก็มันก็จะมีแป้งมันนะคะ แล้วก็แป้งสาลีสูตรของเขานะคะ แล้วก็น้ำตาลเกลือมัน แล้วก็น้ำปูนนะคะ แล้วก็ผงฟูค่ะ แต่ยายจะใช้3แป้งค่ะวันนี้ ยายจะใช้แป้งมัน แป้งสาลี แป้งข้าวโพดนะคะ ยายก็จะมาใส่อย่างนี้เลยค่ะ แป้งมันจะใช้เยอะกว่าตัวอื่นนะคะ ยายกินคนเดียวนะคะ ยายก็เลยทำน้อยค่ะ ทำแค่พอกินนะคะ ไม่ได้ทำเผื่อใครค่ะ อันนี้ยายก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปด้วยนะแน่น ผสมเข้าไปหน่อยหนึ่งนะคะ แป้งมันใช้เยอะค่ะ ถ้าคนไม่มีแป้งมันใช้แป้งข้าวโพดแทนแป้งมันก็ได้นะคะ แต่สูตรจริงๆเขาใช้แค่แป้งมันค่ะ ยายจะใส่ไป3ช้อนพูนนะคะ เป็นช้อนชาค่ะ แป้งข้าวโพดนี่ทำให้นุ่มนะคะ แล้วก็แป้งสาลีค่ะ แป้งสาลียายก็จะใส่ไปสัก3ช้อน 4ช้อนพูนนะคะ เป็นช้อนชาค่ะ ช้อนชา คือแป้งสาลีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสมมุติว่า100กรัม เราก็ใส่แป้งสาลีแค่25กรัม อันนี้ของยายนี้ใส่ใช้ช้อนตวงเอานะคะ ทีนี้ยายก็จะมาร่อนอีกละค่ะอุ๊ยใส่ลงไปด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็เราก็มาร่อนนะคะ อันนี้คือผงฟูค่ะ ผงฟูนะ แค่นี้พอค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำเยอะ เราทำแค่กินคนเดียวนะคะ แล้วคราวนี้ยายก็จะมาใส่ น้ำตาลนะคะ ธรรมดาต้องใช้ช้อนโต๊ะตวงนะคะแต่อันนี้ยาย ใส่4ช้อนชาค่ะ4ช้อนชา แล้วก็เกลือหน่อยหนึ่งนะคะ เกลือหน่อยหนึ่งค่ะ เกลือจะใส่แค่ให้มันปลาแรมปลาแรมเท่านั้นนะคะไม่ให้มันรู้ให้อาหารมีรู้สึกนุ่มนวลนะคะ โอ้โห ยายดัน ลืมน้ำปูน เน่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 เดี๋ยวมันจะเป็นน้ำปูนขุ่น น้ำปูนใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้น้ำปูนนะคะ น้ำปูนนี่ มีความสำคัญกับ อาหาร ขนมไทยมากเลยค่ะ อันนี้คือมันค่ะ มันเทศนะคะ มันเทศ ยายก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ กะเอาทั้งนั้นแหละค่ะ เพราะยายกินคนเดียวนะคะ นี่ยายก็จะมานวด เดี๋ยวยายจะมาให้ดูนะคะ ตอนนี้ ก็สูตรแป้งยายใส่ลงไปหมดแล้ว ทีนี้ก็เหลือนวด มันจะช้าไป เดี๋ยวยายนวดให้ดู ทีนี้ยายก็จะมาแบ่งปั้นนะคะ ปั้นตามลูกที่เราชอบค่ะ จะกินลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ ยายก็จะมาแบ่งปั้นนะคะ ปั้นไปจนกว่าจะหมดเลยค่ะ เพราะว่าเราทอดทีเดียวไม่ต้องมา เราไม่ได้ทำขายนะคะ นี่ค่ะ ยายปั้นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวยายก็จะไปเตรียมน้ำมันแล้วทอดค่ะ อันนี้คือไข่นกกระทานะคะ เยอะนะคะเนี่ย บอกเลยว่าถ้าใครอยากจะทำขายนะคะ ไข่นกกระทาเนี่ยได้กำไรค่ะ เนี่ยแค่มันนิดเดียวแล้วก็เนี่ยออกมาขนาดนี้กินคนเดียวจะหมดไหมเนี่ย แต่ก็เก็บไว้ไม่ได้ต้องทอดให้หมด อุตส่าห์ว่ากินคนเดียวแล้วทำน้อยๆแล้วนะ เดี๋ยวจะทอดให้ดูนะคะ ทีนี้ก็จะมาถึง การทอดแล้วนะคะ ยายจะทอดแล้วค่ะ ตั้งน้ำมันให้เดือดนะคะ แล้วก็ค่อยๆ เบาน้ำมันลง เบาไฟลงค่ะ เพื่อให้เขาไม่ร้อนจัดเกินไปนะคะ ทีนี้เราก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราร้อนเกินอ่ะเราจะไม่ทันเขา เยอะนะคะเนี่ย คิดดูอะทำขายได้กำไรมากเลยเนี่ย สงสัยต้องกลับไปขายไข่นกกระทาทอดแล้วมั้งเนี่ย ทำง่ายๆค่ะ แต่ถ้าขายไข่นกกระทาทอดอย่างเดียวมันก็ต้องมีกล้วยทอดด้วย ต้องทำกล้วยทอดเป็นด้วยนะ เราก็จะใช้ตะเกียบค่อยๆเขี่ยนะคะ ไฟจะไม่แรงแล้วนะคะ ถ้าแรงเขาจะไหม้นะคะ ต้องค่อยๆค่ะ พอน้ำมันเดือดแล้วเราก็ปล่อย ให้เขาไปตามไอ้นี่ เนี่ยเห็นไหม ยายช้าไปเนี่ยจะไหม้แล้วหนึ่งลูก ถ้าเราแรงเกินมันก็จะไม่สุกนะคะ แม่ชีใหญ่นะคะ เขารัก เขาไม่ให้สึก แต่ยายไม่สึกก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ยายบวชชียายสวย พระก็จะมาชอบแหละ ทั้งพระทั้งเณรก็เขียนจดหมายมาอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่ค่อยดี ยายก็เลยสึกออกมาค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยมาก นี่แหละก็อยากกินแล้วก็ต้องทำกินอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาเย็นเขาจะกรอบเลยนะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ อย่าให้หวานเกินนะคะ ถ้าหวานเกินแล้วเขาจะแบบคล้ายๆว่าน้ำตาลจะไปรัดแป้งนะคะ ต้องหวานพอดีพอดี หวานเกลือนิดหน่อย คือรสชาติปลาแรมปลาแรมนะคะ ไม่ได้หวานเหมือนขนมหวานทั่วไป เยอะนะคะเนี่ย ดูสิคะ เริ่มกรอบแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หยุดหยิบไม่ได้ อร่อย ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะคะ เดี๋ยวที่เหลือยายจะทอดต่อไปค่ะ แล้วก็จะเก็บถ้วยจานล้าง ก็เป็นอันว่าเสร็จงานของวันนี้ เดี๋ยวไปนอนดูYouTube ต่อ โชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ
ไข่นกกระทาค่ะ